เรียนจบป.ตรีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้ทำงานประจำอยู่ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเราน่าจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ค่ะ มากกว่าที่ตื่นเช้ามาไปทำงาน แล้วก็สิ้นเดือนมาเรารับเงินเดือน ซึ่งเงินตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้ค่ะ ก็เคยมีคนแนะนำนะคะ ว่าให้ทำธุรกิจเล็กๆอะค่ะ เผื่อว่ามันจะไปได้ดี แต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดเลยอะค่ะ
ผมทำงานราชการก็เป็นอาชีพที่มั่นคงครับ แต่ด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบนี้ ใครจะรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเราและครอบครัวบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในหน้าที่การงาน หรือแม้แต่เศรษฐกิจของครอบครัว ค่าครองชีพก็สูงขึ้นทุกวัน ผมจึงเลือกที่จะทำงานประจำด้วย และมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง บางครั้งก็มีปัญหาบ้าง ทั้งงานประจำและธุรกิจที่ทำครับ
เป็นผู้จัดการโรงงานผลิตปลาร้าค่ะ เดิมทีเป็นธุรกิจของพ่อกับแม่ แต่ปัจจุบันเข้ามาสานต่อและก็บริหารกิจการโรงงานทั้งหมด มีคนงานทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างด้าว เคยรู้สึกท้อนะคะ ถามตัวเองว่าทำไหวไหม ในยุคที่มีการแข่งขัน มีคู่แข่งรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ธุรกิจนี้ก็คือทั้งหมดของครอบครัวค่ะ
อยากจะลองทำธุรกิจค่ะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไร ถ้าได้เป็นเจ้าของกิจการ จะต้องเริ่มต้นจากตรงไหน บริหารอะไรยังไง หนูอยากจะมีเพื่อนในสังคมมากขึ้นเนี้ยค่ะ อยากรู้จักคนมากขึ้น เผื่อจะเป็นแนวทางหรือต่อยอดเกี่ยวกับธุรกิจกิจการของเราอะค่ะ ที่นี่คือโอกาสที่ดีของหนูค่ะ
การที่จะต้องบริหารกิจการหรือทำธุรกิจนอกจากประสบการณ์แล้ว ความรู้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ทั้งในเรื่องการเงิน การผลิต การตลาด หรือแม้แต่การบริหารคน ทั้งหมดมีพร้อมในหลักสูตรนี้ค่ะ
เวลาว่างก็ไม่ค่อยมีครับ แต่ก็อยากสร้างความพร้อมให้กับตัวเอง พร้อมที่จะเติบโตในหน้าที่การงาน แต่ธุรกิจก็วางมือไม่ได้ ที่นี่เราสามารถบริหารจัดการเวลาได้ง่าย สามารถทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยได้ครับ ที่สำคัญการเดินทางไปเรียนก็สะดวก ไม่ต้องเดินทางไกล ประหยัดทั้งเวลาและต้นทุนในการเดินทางครับ
ก่อนเข้ามาเรียนรู้สึกว่าการทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สิ่งที่ได้รับจากการเรียน เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ทำให้สิ่งที่เรามองว่ายาก ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ทำให้รู้ว่าเพียงเรามีความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกิจ มีวิธีการคิดอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนที่ดี รู้จักคิดอย่างสร้างสรรค์ เราก็สามารถบริหารธุรกิจของเราได้ค่ะ
แม้ผมจะมีประสบการณ์ในการทำงานไม่น้อย แต่ความรู้ที่ได้รับจากการเรียน เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยรามคำแหง มาช่วยเติมเต็มความรู้ สร้างความมั่นใจในการบริหารงาน และพร้อมที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโตและมั่นคงครับ
การเรียน เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ทำให้หนูรู้สึกว่าแม้หนูจะยังไม่มีประสบการณ์ แต่หนูมีความรู้เป็นอาวุธ หนูก็พร้อมที่จะลงมือทำและทำในสิ่งที่หนูตั้งใจไว้ค่ะ
อนาคตกำหนดได้ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง